สวัสดีค่ะ พรรณไม้สไตล์ b bow ค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูสมุนไพรข้างบ้านกันอีกแล้วนะคะ ไม้ที่หลายๆคนรู้จักและก็พบกันได้บ่อยค่ะ ต้นนี้ก็คือต้นดอกหญ้าขาวนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นกันได้บ่อยละค่ะ ดอกหญ้าขาวเป็นพืชล้มลุกขนาดเล็กนะคะ อยู่ได้ 1-5 ปีนะ ลำต้นเขามีลักษณะตรงนะคะ เนี่ยค่ะตรงแล้วก็จะมีแบบกิ่งก้านน้อยนะคะ เป็นไม้ขึ้นกลางแจ้งนะพบได้ทั่วไปชอบอากาศชื้นนะคะ แล้วก็ได้แดดรำไรบ้างนะคะ ลักษณะเนี่ยเป็นใบเดี่ยวนะ เรียงสลับกันตามลำต้นนะคะ ขึ้นใบเดี่ยว รูปก็คล้ายๆรูปไข่นะคะ บนรูปรีนะคะ ปลายใบก็จะแหลมนะ ขอบใบจะหยักนะคะ จะมี หยักเป็นเล็กๆนะคะ ขอบใบ ดอกก็จะออกดอกเป็นกระจุกนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นกระจุกบนปลายยอดนะคะ ออกดอกเป็นช่อนะคะ ช่อแยกนะคะ แล้วก็แตกเป็นแขนงนะ เห็นไหม เขาจะมีกิ่งแบบ เป็นช่อแต่ว่าแยกออกเป็นแขนงนะคะ แล้วจะขึ้นมากตรงที่ปลายดอกนะ ลักษณะก็จะมีการลดหลั่นกันไปนะคะ ส่วนดอกเขาก็จะมี สี ม่วงนะคะ เราจะเห็นเด่นสีม่วงสีขาว แต่ว่าดอกอ่อนก็จะมีสีม่วงนะคะ ออกลักษณะม่วง อมแดงนะคะ หรือว่าอมชมพูนะคะ เมื่อบานน่ะสีเขาก็จะจางลงนะคะ ในดอกเนี่ยพอดอกเขาแห้งข้างในก็จะเป็นเมล็ดเป็นผลนะคะ ผลของเขาก็จะมีลักษณะร่อนนะ ข้างในเนี่ยจะมีลักษณะร่อนนะคะ แล้วก็ในหนึ่งผลก็จะมีเพียงเมล็ดเดียวนะคะ รูปของผลก็ คล้ายๆทรงกระบอกนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ นี่มันยังไม่แห้งนะคะ ส่วนเปลือกของเขาเนี่ยจะแข็งนะคะ แล้วก็แห้งไม่แตกง่ายนะ ด้านบนก็จะมีขนนุ่มปกคลุม นี่แหละค่ะ ด้านบนก็จะมีขนนุ่มปกคลุมไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะขนเป็นพู่เลยนะ เวลาแตกก็จะบานนี่นุ่มเนาะเหมือนกับแปรงปัดแก้มเลยค่ะ ตัวขนเนี่ยเวลาแห้งแล้วเวลาเขาบานเนี่ย ถึงเวลาที่ลมพัดนะก็จะสามารถ ทำให้ตัวเมล็ดเนี่ยปลิวไปกับลมได้เลยนะคะ ตัวขนนุ่มๆอันนี้ของเขานะคะ ต้นดอกขาวในส่วนมากจะใช้เมล็ดนะคะ ในการขยายพันธุ์นะคะ ตัวนี้นะคะหากเราไม่เก็บไปก็คือจะมีพวกลมพัดไปก็จะตกที่อื่นก็จะเกิดการงอกต้นใหม่มาอีกนะคะ รสชาติของต้นดอกหญ้าขาวเนี่ยถ้าใช้ในทางสมุนไพรนะคะ จะมีรสชาติ ขมแบบชุ่มๆนะคะ เป็นยาเย็นนะคะ
สรรพคุณของต้น ดอกหญ้าขาวนี้นะคะ เราจะใช้ในการแก้พิษนะคะบำรุงกำลังนะคะ ลดไข้หรือว่าเป็นยาล้างปอดนะคะ ส่วนใบของเขาก็จะ ต้มทำเป็นยาแก้หอบหืดได้นะคะ
ส่วนประโยชน์ของเจ้าต้นนี้นะคะ ใช้เป็นสารสกัดนะคะ จากดอกเนี่ยเพื่อนำไปใส่ไว้ในท้ายก้นบุหรี่นะคะ เพื่อใช้แก้อาการในคนที่ติดบุหรี่นะคะ รสชาติของต้นดอกหญ้าขาวเนี่ยมีลักษณะที่กินง่ายนะคะ รสชาติดีเป็นยาเย็นนะคะ คือเหมาะสำหรับการควบคุมน้ำหนักนะคะ เพราะเขาบอกว่ากินแล้วจะทำให้ไม่อยากอาหารนะคะ ถึงแม้ว่าดอกหญ้าขาวจะมีประโยชน์เยอะอยู่นะคะ แต่ก็มีข้อจำกัดในการใช้นะคะ เพราะว่าในดอกหญ้าขาวเราจะมีสารโพแทสเซียมสูงนะคะ ฉะนั้นจะไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคหัวใจแล้วก็โรคไตนะคะก็จะทำให้เกิดอาการคอแห้งปากแห้งแล้วก็ไม่อยากอาหารนะคะ ฉะนั้นก่อนที่เราจะนำสมุนไพรทุกชนิดมาใช้เราจะต้องศึกษาถึงวิธีการใช้แล้วก็คุณประโยชน์ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กับพรรณไม้สไตล์ b bow ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ